เปลือกมันระเบิดเนี่ยแล้วท่อน้ำยางมันจะอยู่ลึก
อือฮึ
เห็นไหมต้องกรีดลึกอ่าต้องกรีดลึกอย่างเมื่อกี้ที่เรากรีดกัน
กรีดไม่ถึง
ฉิวๆก็เดินแล้วน้ำยางจะเดิน
เอามาถ่ายใกล้ๆหน่อย
แต่เนี่ยไม่เดินแล้วเนี่ย น้ำยางเนี่ย ต้องเข้าลึกอ่ะ
เพราะว่าต้นมันระเบิด
ต้นมันระเบิดเนี่ย
เพราะอัดปุ๋ยยูเรียมากเกินไป
อัดยูเรียมากเกินไปเนี่ยแล้วเราอะไรต่ออะไรมาทาเต็มหมด
ก็มันระเบิดก็ต้องเอายามาทา <laughs> ปิดแผล
เอาแล้วถ้าใส่ดวงแก้วไปแล้วมันจะเป็นไง
ตัวเนี้ย
อ่า
ตัวนี้มันจะสร้างเซลล์ใหม่หมดเลยเนี่ยที่มันระเบิดระเบิดเนี่ยสร้างข้างในออกมานะเปลือกพวกนี้มันจะร่อนออก
อ๋อร่อนตัวนี้ออก เอาแล้วมันจะเป็นแผลเป็นไหมหรือไม่หรือมันก็เป็นนี่ใหม่
เป็นแผลเป็นแต่ผิวมันใช้ได้ข้างใน
มันก็เนียนเลย
อ๋อเหรอ
ดวงแก้วอย่างเงี้ยยางสาวเนี่ยไว
เนียนอย่างนี้เลยนะ
เนียน จะเจอตัวน้ำเข้าไปแป๊บเดียว
เหมือนกับสะเก็ดแผลเราเราหลุดออกไปแล้วมันก็จะเนียน
แต่ดีเดี๋ยวเวลาเขาเปิดกรีดเราต้อง ต้องโทรคุยกับเขา เริ่มกรีดเปิดวันไหนกี่มีดเต็มกะลาของเรากับของเขาอะถามความต่างอย่างเดียวไม่งั้นเราวิ่งดูของเราเอง
อ๋อวันวันที่วันที่เปิดใช่ไหม
ใช่วันนี้เขาเริ่มกรีดอะ
อ่า
เดี๋ยวขอหมายกำหนดเขาไว้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวบอกติดเมื่อไหร่ ตรงนี้ เขาก็พูดเหมือนกันเนี่ยแต่จำไม่ได้
ทิศหน้าไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก็ ได้หมด
เดี๋ยวก็นั่นได้
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาเปิดกรีดเราจะรู้ว่าต้นไหนไหลไม่ไหล
เอาแล้วแล้วสมมติว่ากรีดปุ๊บไปอย่างลักษณะนี้มันจะออกนานแค่ไหน
เปิดใหม่อย่างเงี้ยไม่เกินสองนาที
แล้วก็ยางจะหยุดหน้า
หยุดแล้วก็วันรุ่งขึ้นมากรีดใหม่
เหรอ
ยางเปิดมาประเทศไทยนะแปดมีดถึงสิบมีดน้ำยางถึงจะเดิน
เหรอ
แล้วนี่ค่าเป็นเฮดเจ็ดใช่ไหม
อ่า
ก็นั่นนะประมาณหกมีดถึงเจ็ดมีดเหมือนกัน
เหรอเอาถ้าใส่ดวงแก้วเป็นแล้วเป็นไง
สามมีดมันก็เดินปกติสามมีดสี่มีดก็ หาแล้ว
แล้วมันจะนานแค่ไหนมันสองนาทีอย่างเงี้ยจิ๊ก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 เงี้ย
เฮ้ยไม่สองที่ของเราไม่สองตามอายุไขของพันสายพันธุ์ยางเลย อย่างเงี้ยเราต้องรู้ว่ามันเป็นยางพันธุ์อะไร
เออ
ใช่ไหม
เออ
ถ้าเป็นยางพันหกร้อยเนี่ย สองชั่วโมงครึ่งหยดแบบต่อเนื่อง
ตึกตึกตึกไปสองชั่วโมงครึ่ง
อ่าถ้าเป็นสองสี่ สองสี่เนี่ยจะไหลแป๊บเดียวประมาณชั่วโมง ถ้าสองสามห้าก็ สี่สิบกว่านาทีอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วแล้วอัตราการไหลอ่ะ
ฮะ
อัตราการไหล
อัตราการไหลยังไง
ก็หมายความว่ามันมันมันไหลเร็วไหลช้าไหล
ไหลต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
ไหลต่อเนื่องปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มัน ต่อเนื่อง อ่า ต้องดู
อืม
เดี๋ยววันเขากรีดเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วเราก็มาเดินกรีดตามสูตรเขาและตอนนี้รู้ละ แต่อย่างเงี้ยไม่ใช่ยางสมบูรณ์นะนี่
เออผมก็ว่าเอ๊ะทำไมมันมันเค็มจังวะ
ก็ไปไป ไหลไปแล้ว แสดงว่าเขาก่อนหน้านี้เขาไปฉีดยาฆ่าหญ้า
เอาแล้วนี่แล้วนี่กรณีนี้ถ้าถ้ามันเกิด นี่เริ่มใบเหลืองถูกไหม
อ่า
ใบเหลืองเราจะแก้ไง
ก็เนี่ยดวงแก้วไง
แล้วมัน
แก้วมันช่วยโรคใบไหม้
มันก็จะมันก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิม
มันไม่กลับถ้าสภาพใบไหนอย่างเงี้ยมันก็ผัดทิ้งเลยนะอย่างเงี้ย
เออทิ้งเลย
อ๋อเออเข้าใจละเข้าใจละ
ร่วงทันที แล้วออกใบใหม่สร้างใบใหม่ออกมาใหม่
เออ
ใหญ่กว่าเดิมใบจะบานบาน
เหรอ
อ่า เงี้ยยอดไปได้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย
มันจะใบมันจะใหญ่กว่าเดิมอาทิตย์
ใช่ใบจะใหญ่
คือที่ ที่เก่งข้างบนนั้นก็ขีดได้แล้วนะอันนับไปสิบเก้าขีดได้หมด
ตอน
มันแล่น
ตอนยังไม่ได้เฮ็ดเนี่ยกรีดมาไม่มีน้ำ
เออแม่นแหละ
สักหยดหนึ่งเนี่ยเออ พอเฮ็ดแล้วเนี่ยเออ
นี่เห็นไหมมันมาเต็มแล้วอ่ะ
ไหลเลย ห้านาทีเองเนี่ย
เบียดเบียดเขาเลย ก่อนจะถึงแกมันจะพุ่งจากเลยครับมันจะลง ไม่ต้องเปิดน้ำไหมอ่าพี่หันมีดเขาให้มันออก นั่นละเห็นไหมครับนั่นละริมมันนั่นละเออ
ตัวนั้นมีดมันบาง
พี่นั่นอยู่บางไง
เจอเบียดได้แน่นี่ในออกกัน
ไหลต้นนั้นก็ไหลไหลหมด ถ้าอยากพิสูจน์มากอะไปต้นนั้นเลยนะถึงแล้วเนี่ยฮะลากถึงแล้วเนี่ยสิบนาทีแล้วนะต้นนั้น ตัวนี้เขาไม่ต้องท่าครับเอทิลีนเนี่ยปูนแดงมันผสมเคมีไม่ต้องท่าเลยถ้าใส่ตัวนี้คือกินเราไม่ต้องท่าเลยคือเรารักษาเชื้อราในต้นละตัวนี้เขาเอิ่นเวลา เนี่ยฮะดำๆนี่เขาเรียกว่าละมันกินเปลือกนี่ฮะกินเปลือกบนเปลือกล่างถ้ารอบต้นลงแกนแกนลงหักตายเลยระยะเวลาประมาณสองปีครึ่ง แต่เวลามันตายมันไม่ตายคนเดียวรากเนี่ยแถมมันจะไป ฝั่งนี้ก่อนสี่สิบต้นนะครับหลังจากกินสิบต้นก็กินฝั่งนี้คือถ้ามันถึงแกนแล้วทุกยาในประเทศไทยหรือประเทศใดก็รักษาไม่หายของผมเหมือนกันทำมันลงแกนแล้วมันจะรักษาไม่หายแต่ตอนนี้มันกินเปลือกกันนะเปลือกบนเปลือกล่าง แต่ยังไม่รอบ เนี่ยวิ่งละ นี่แหละฮะเมืองไทยดังเพราะอย่างเงี้ยขายดีมากก็เพราะยางพาราเนี่ยแหละคือยางพารานี่ห้องไม่ต้องถาดนไหมท่าน เฮ็ดเดี๋ยวนี้ถาเบิ้งเลย ห้านาที
โอ้ยแมงงอด นี่นี่นี่
ห้านาทีเห็นเลย
ไปเขาตีน
นี่ถ้าอยากรู้นะน้อง
มอง
ไปดึงต้นนั่นให้ท่านเบิ้งนะ ไปแล้วนั่นต้นข้างบนดึงสักต้นนี้ก็ได้เนี่ยอ่ะปิดให้เบิ้งเลย
ปิดจมูกไม่ต้อง
เออเนี่ยอินทรีย์
เออ
สามารถเรียกกินได้ไม่เป็นไรเนี่ยพี่โต้งดูเลยเนี่ย ไม่มีใครกล้าทำอย่างนี้ครับไม่มี มันเป็นพืช สุดยอดมาก นี่แหละผมผมถึงบอกไม่ไม่ไม่มีใครกล้าทำอย่างนี้หรอก ไม่ต้องล้างออกนี่แหละ เนี่ยถ้าเป็นเคมีอย่างเงี้ยคนอยู่อย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้ว นี่แหละ พี่หวานเลยถ้าพี่ไปบ้านแล้ว เฮกตาร์หนึ่งใส่ประมาณหกลูกเนี่ยหาพี่บ้านแล้วพี่ไปเฮ็ดแทนบ่เพิ่ม ผมไม่เอาตังค์สักบาท ลองก่อนเพื่อนให้มันดังไปเลยเชื่อผมนี่เมืองไทยเนี่ยไปลงในยูทูบอะไรครับผมเฮ็ดมาทั่วประเทศ
เสร็จแล้วไอ้แถวเนี้ย
มันจะต่างจากแถวแถวที่ไม่ใช้ไง
เช็คเช็คน้ำยางกับแถว
เช็คได้เลย
เออเออว่าเออขนาดเท่ากันน้ำยางมันเพิ่มมากน้อยวันละเท่าไหร่
มันจะเห็นชัดคือวันที่สี่แต่วันที่แรกมันก็เริ่มเห็นแล้วครับเพิ่มอ่ะ ยิ่งยิ่งเนี่ยพืชแบบนี้มันดูดเร็ว
เช็คเช็คทุกมื้อแหละว่ามื้อหนึ่งมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เช็คได้เลยครับสุดยอดมาก
เออ
มิฉะนั้นเราทำไมเมืองไทยเขาถึงขายดีไงขายส่งแทบไม่ทันแต่ว่าช่วงนี้เมืองลาวเขาโชคดี
ก็ ไม่ต้องกลัวหาซื้อไม่ได้
เพราะว่าตัวนี้
บอกให้ในพล
เออ
เออเดี๋ยวเขาบอกน้องก็เอามาให้นะ
ของท่านพลก็ทำให้แล้วแต่ว่าท่านยังไม่กรีดแต่อีกอาทิตย์หนึ่งกรีดคอยดูเดี๋ยวฮะตรงที่ทำมันคนละแบบแต่เนี่ยต้องอย่างถ้าถ้าเป็นแบบต้นนี้เมืองไทยเขาจะกลัวมาก หากเขาไม่จะขายถ้ามันกินแกนเนี่ยเขาต้องตัดครับตัดเรากับว่าหายต้องโค่นกินเพราะรากครับแต่ตัวนี้หาย นี่ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรพี่มันหายแล้วเนี่ยประมาณสักเดือนนึงเนี่ยปกติเลย ตัวเวลาเขากรีดถามลงมามันจะขึ้นดำๆมันคือลบออกลบออก เนี่ยเรารักษาของผมมันมีสามสีสีแดงๆครับรักษาเชื้อราเป็นอินทรีย์ครับ ไม่มีเคมีเปียกปน
คือว่าเขาเขาจะบ่บ่ทาปูนแดงอีกแต่บ่ทาอัดไว้
ไม่ต้องครับไม่ต้องทาปูนแดงนี่คือปูนแดงผสมเคมีเขาท่าท่ารักษาหน้ายาง ว่าให้เชื้อรามันขึ้นแต่ว่ามันกัดหน้ายางประมาณเที่ยวละเกือบเซนนะครึ่งเซนนะครับ นี่ไง ไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องเสียเวลาด้วยเพราะว่าของผมรักษาเชื้อราในดินแล้ว เชื้อราเนี่ยส่วนมากมันจะมาจากดินขึ้นต้นนะครับแต่ถ้าได้ยืนตายเมืองไทยเนี่ยครับถามมันเลยมันกินเราถามมันไปซ้ายสี่สิบขวาสี่สิบนั่นแหละเป็นล่มเลยกูแล้วจะปลูกได้กี่แปดปีถามมันลงแกนรักษาบ่หายครับถ้าลงแกนลงรากปั๊บมันก็จะไปเลยทีเนี้ย นี่เป็นเป็นตัวที่อันตรายที่สุดนะ สังเกตว่าทำไมต้นนี้เป็นข้างๆเริ่มเป็นเห็นไหม เนี่ยมันมันไปอย่างนี้ครับแต่เรารักษาไว้ก่อนก็เอ็กต้าละหกลูกแต่ถ้าเราเอ็กต้าละหกลูกหกลูกครึ่งก็ได้เพราะว่ามันมีเศษสองใช่ไหม นั่นแหละแค่นั้นแหละครับ เราหว่านไปเอ็กต้าละหกลูกนี่เวลาเราไปขายยางมันภายในไม่เกินสองอาทิตย์มันได้คืนมามหาศาลครับ นี่คือของจริงอะแล้วมันเข้ามาแล้วเข้ามาถูกกฎหมายด้วยสุดยอดเลยตอนนี้ครับ
ที่ที่ทำให้ถึงแถวนี้ก็เพื่อที่เอาเอามาเปรียบเทียบน้ำ
ให้เปรียบเทียบ
เอาเปรียบเทียบแล้วแค่แค่สัปดาห์เดียวนะอาทิตย์เดียวนะก็เห็นผลแล้ว
เนี่ยเราทำให้ฟรี ท่านคิดดูว่า
แล้วก็สั่งว่าคำนวณว่าเท่าไหร่เอามาใส่
บริษัทบริษัทปุ๋ยอินทรีย์เคมีในประเทศไทยก็ช่างเวียดก็ช่างหรือที่ไหนก็ช่างเขาไม่กล้ามาลองฟรีอย่างนี้ครับถ้าสินค้าไม่ดีเนี่ยผมทำให้ป๋าทั่วประเทศแล้วตอนนี้ครับกำลังจะขึ้นไปแต่ละภาคละภาคแล้ว
บอก
แล้วผมดูยางพารานี่
ทำตั้งแต่นานาข้าวขึ้นมานะจากเมืองโพทอง
ยางพาราเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยรักษาเลยอย่างน้อยๆระหว่างรักษาไว้ครับ
ลองนะ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ก็ไปไล่ผักปักซองแถวนั้นแถวตอนเช้า
เฮกตาร์ละหกลูก แต่ยางพารามันเห็นเลยไม่ต้องรอนานแล้วเห็นเนาะทำด้วยกันเห็นด้วยกันเห็นไหมขุดขุดวานน้ำปุ๊บมันลงดูดเลย ไม่ยาก
ยางนี่เห็นไวที่สุดห้าทีเอง แต่ผักต้องสามวัน
เราถามเราจะรู้ว่า
สามวันเท่านี้ <laughs> ยาว
เราจะรู้ว่า มันเห็นใบไม่ใบให้คนกรีดประจำน่ะเป็นคนดึงเลยดึงก่อนทำไงเห็นไหมเขาดึงไหมแล้วทำเสร็จเขาก็มาดึงมันก็เห็นเลยครับมันนิ่มขึ้นเลยนะครับแล้วน้ำไหลคนละแบบแต่ไม่ใช่ว่าให้ไหลวันสองวันได้ไหลตลอดครับ เนี่ยมันดีตรงเนี้ยยางพารา แล้วยางเรากำลังกำลังที่เป็นสาวซ้ำกำลังอยู่ในระวัยที่กำลังให้ให้งานน่ะ นี่แหละ สุดยอดเลยผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่ธรรมดา
เนี่ยหวานหวานเม็ด
เนี่ย คนคนที่หว่านเม็ดเนี่ยเจ้าของบริษัท
ทำเองเจ้าของบริษัททำเอง
มีแต่เจ้าของบริษัทมาเนี่ยสามสี่คนเจ้าของบริษัทหมดครับมาเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ทำเลยเจ้าของบริษัทประธานบริษัทเลย เนี่ย เนี่ยหว่านเม็ดเม็ดแต่ถ้าใช้เครื่องมันจะเร็วครับไม่ต้องใช้คน ใช้ใช้เครื่องนี่แป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวเสร็จ คนไทยใช้แบบนี้แล้วครับมันเร็ว สุดยอด
ถ้าเฮาถ้าเฮาคนเฮาเฮาขวนมัน
โอ้โหเห็นไหมสุดยอดดี
ต้องมีเครื่องขวน
มันเร็ว วานละพ่วนให้เร็วครับ
กบมันไหว
แต่ของเราไม่ต้องอาศัยน้ำฝนนะถ้าไม่มีนี่คือประมาณ
นั่นแหละแต่เฮากบกบกบ
สองอาทิตย์กบปุ๊บมันละลายเลยคือดินลาวมันดีอยู่แล้วมันมีความชื้นไง ถูกน้ำปุ๊บมันไปเลยไม่ต้องรอฝนครับกินได้เลย
แต่ว่าเฮาขวนบางๆบ่ให้มันลึก
ถูกต้องครับมันใช้น้ำหมอกละลายเนี่ยมียี่ห้อเดียวเลยล่ะ
อาศัยมันกบไว้
แมนแบบนั้นแหละดีมากๆเลยลงเร็ว
ไอ้คันซ้ำแน่นี่นี่ได้กรีดก่อนปีใหม่ลาวเลยเนาะ
โอ้ยครับของผมหวานแค่วันสองวันกินได้เลย
ได้เลย
แล้วท่านไปเบิ้งเวลาเฮ็ดแผ่นครับถ้าเฮ็ดแผ่นแผ่นนี่เพิ่มถ้าขายขี่ขี่ขี่นักเพิ่มเลยครับเห็นเลยจากสมมติว่ายี่สิบแผ่นมันจะเพิ่มเท่าไหร่รู้จะรู้เองยิ่งทำไปเรื่อยๆรอบสองเนี่ยรอบเขาติดปิดหนายางเขาวานแบบนี้บ่ครับ
เออ
แล้วสมมติว่าเขาวานปุ๊บเนี่ยดินมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อดินดี รากมันเดินที่นี่ดินมันมีสี่ชั้นหนึ่งสองสามหนึ่งชั้นข้างล่างนี่รากมันไปไม่ได้เพราะว่าดินมันแน่น แต่ถ้าเราใช้ดวงแก้วบำรุงบำรุงดินปุ๊บรากมันออกไปปุ๊บแทงเลยมิตร เอ็น พี เค ใช้ทำไมอ่ะ
วันนี้หลังจากใบหล่นประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนเขาจึงเข้าเอาน้ำพดเขาเขาใส่นี่แหละเขาเอาน้ำพดมันมันจะขึ้นไวกว่ากัน
เคมีอ่ะ โอ้เข้าจะถึงน้ำเนี่ยนับหนึ่งถึงสิบเลยครับแบบนี้เลยครับ
มันละลายไว้ มันเปื่อยไว้นะ
เออ
เออ
แบบนี้เลย
ถึงน้ำมันเปื่อยไว้แห้ง
ครับ
แต่มันมันหลายอย่างนี้ไม่ต้องเอาน้ำมาลดอย่างนี้หรอก
บ่แล้ว
เออสองมื้อแค่นั้นเองมันก็ไปถึงหมดแหละ
เขาเขาจะขีดไว้เพราะว่าคู่ปีลังเทื่อเขารอถ่าแต่ฝนได
ครับตัวของผมนี่ใช้น้ำของผมใช้น้ำหมอก
ไม่ต้องไม่ต้องกินได้ตลอด
นี่ไงมันพิเศษเพราะว่าของผมเนี่ยมันเป็นแร่ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับคำว่าแร่เนี่ยเมื่อโดนน้ำมันจะทำปฏิกิริยากับดินทันทีเลยครับ
น้ำบอก
อืมจะละลาย
แต่ในนั้นมันจะมีตัวตัวเม็ดสีเขียวเนี่ยช่วยสร้างโครงสร้างทั้งระบบของพืชตั้งแต่รากดอกใบหมดเลยแต่ตัวสีแดงคือรักษาเชื้อราในดินโดยเฉพาะซึ่งมียี่ห้อเดียว
คันถ้าวานเลยจังสีงามก็สิบ่งามคือกันบ่
เอาควร
บอกว่าครับไม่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 
โอ้ยตัวนี้ที่มันแปลก
ไม่มีปัญหา
หญ้า
ถ้าไถกบมันจะคุมหญ้าได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไถกบ
หญ้าหญ้ามันมีอยู่แล้วมันก็ยังคงอยู่
เออ
แต่มันไม่ขยายกอ
ไม่ขยาย
อ่านึกออกปะ
ดีมันได้หลายอย่างครับท่าน
เออมันรัดมันรัดหญ้า
เรายันว่าหญ้ายันว่าหญ้ามันสิกินฝุ่นเฮา
หญ้าก็งาม
บอบอไม่
ไม่
อะนะ
ได้ไม่ไม่ไม่กิน
ไม่กินมันมันคนละคนละยีนกัน
คนละยิน
เหมือนกับยาฆ่าหญ้าอะไรต้นไม้ใหญ่กว่าเป็นอย่างนึกออกปะเออแต่หญ้าหญ้าตาย
เออนั่นแหละ
เราเชื่อว่าเฮาทำลายวัชพืชก่อนนี่นะ
มันคือการ
ครับ
แล้วเฮาจึงใส่ว่าว่านะ
เออถ้ามันขึ้นมันก็จะมีขึ้นแต่ว่ามันไม่แตกก่อมันก็จะอยู่ของมันต้นเดียวแค่นั้นแหละ
แล้วคุณภาพยางจะดีกว่ากัน เมืองไทยนี่ถ้าบอกว่าใช้ดวงแก้วนี่ระเบิดเลยตอนนี้ครับแถวจันทบุรี แถวตราดแถวอุบลอุบลเนี่ยใส่ของผมยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดพวงแล้วครับปีที่แล้วปีนี้ฝั่งโอ้โห ผมจะบอกว่าให้ป้าเนี่ยหาเลยยางมีปัญหาเนี่ยหาให้อย่างเงี้ยมาเจอแล้วเห็นไหมมันทำง่ายไง แต่แต่ไม่มียี่ห้อไหนกล้าทำอย่างนี้นะนอกจากหวานไว้เป็นเดือนค่อยมาเบิ่ง
มันเห็นเนี่ยมันเห็น
เออแม่น
ของผมไม่ต้องครับรอเลยห้านาทีเนี่ยอย่างที่เขาเห็นนั่นแหละแบบนั้นแหละครับมันชัดเจนไง เนี่ยผมจะบอกว่า
มีสุดก่อนมีบริษัทหนึ่งว่าสี่สิบห้าวันโอ้ข่อยว่าพอดี
อ๋อ สี่ห้านาที
ข่อยว่าถึงว่า
ยางกรีดแล้ว
ของผมเนี่ยของผมเนี่ยจากห้านาทีนะครับถ้าถ้าจากห้านาทีแล้ววันสองวันสามวันสี่วันเจ็ดวันมันจะมันจะคนละแบบเลย
สี่สิบห้าวันข่อยบ่งามเสียจังได๋ซั่นว่า
อย่าง
ขนาดแค่นี้มันยังเห็นอย่างนี้ไง
อย่างไล่ในพลน่ะนะ
เออ
ที่จะที่จะเปิดหน้ายาง อาทิตย์หน้าเที่ยวแรกเนี่ยนะไอ้สี่แถวเนี่ยนะ เออเช็คเลยน้ำยางกับไอ้ที่ไม่ได้ไม่ได้ทำไว้อะนะ
อ่าอ่า
ว่าปริมาณมันจะ
ต่างความความข้นของน้ำยางก็รู้แล้ว
ต่างกันแค่ไหนเออ
แล้วคนจีนเนี่ยเขาจะกรีดมวน
มันอยู่ตอนหน้ามันก็สิเปิดคือกัน
นั่นละช่วงจะเปิดในท่านช่วงจะเปิดเนี่ยสำคัญมากเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะเชื้อรามันจะมามาเร็วไงมันเป็นสาวเนี่ยเราหว่านกันไว้ไงหว่านกันไว้
เออแม่น
หว่านรักษาไว้เลยเอ็กต้าแล้วหกลูกถ้าเอ็กต้าแล้วเจ็ดลูกอะยิ่งดีเพราะว่ามันต้องไม่ต้องอันนี้หกลูกครึ่งอะ แต่ถ้าไม่ได้จริงคือเอ็กต้าหนึ่งก็หกลูกพอดีเลยฮะ ถ้ายางขนาดนี้นะแต่ถ้าถ้ายางสามสิบปีสี่สิบปีหรือยี่สิบปีขึ้นไปที่มัน สอยเปลือกแบบของเวียดนามน่ะอย่างนั้นต้องใส่สองลูกถึงจะอยู่ผมไปมาที่เวียดนามมีแต่แบบอย่างเงี้ยครับทิ้งไปแล้วอ่ะแต่มันก็ยังไหลครับ
เออแม่น
ที่ที่เวียดนามที่กัมพูชาตัวนี้มันส่งไปที่กัมพูชาด้วย นะครับ นี่ไง
เดี๋ยว
ต้น
พี่ลูกพี่กินส่วนนี้ใช่ไหม
เขาจะ mark ไว้ว่าแถวไหนที่ทำ
มาใคร
อ๋อ
เออเขาจะได้รู้เวลาเก็บยางนะ
เนี่ยคนจีนเขาพอใจแล้วแค่เขาดึงเขาก็รู้แล้วเราต้องให้คนจีนทุกวันมาดูไง
แต่สองแถวเนี้ยไม่ได้ใส่เม็ด
แม่น
เขาจะ
คนที่เฮ็ดประจำเนี่ยเขาจะรู้
เออ
ว่าหน้ายางมันนิ่มยังไงน้ำยางเปอร์เซ็นต์มันเป็นยังไง
ว่าเออ ดีขึ้น
วัดเปอร์เซ็นต์ได้เลยเปอร์เซ็นต์ยาง
เออ
ไม่ต้องคอยทำได้เลยใช้ได้
อ่าอ่าอ่าใช่
ตัวนี้เห็นเลยครับ
เลยตั้งแต่
โอ้ยพอดี
ไม่ต้องรอ
ผู้อื่นผู้อื่น
อืม พอดีแหละ
<laughs>
<laughs> สิบ่กลายวันที่สิบอย่าได้สั่งตื้ม
แล้วไอ้
เออ
เลยนั่น
เออคุณภาพครับท่านหนึ่งคุณภาพมันไม่ได้เฉพาะน้ำยางนะมันได้ดินเนี่ยด้วยสังเกตเบื้องว่าเวลาดินมันงามเนี่ยอะไรก็งามถูกไหมครับแล้วการเดินของรากเนี่ยดินเมื่อมีอากาศหายใจเนี่ยของดวงแก้วเขาไปสร้างโครงสร้างของดินดินเมื่ออากาศหายใจรากมันมันปง ปงอวบขึ้นมันช่วยเส้นหาอาหารได้ง่ายแล้วทั้งรากก็ดีทั้งดินก็ดีมันก็ไปตัวเม็ดเขียวมันก็บำรุงกิ่งก้านดอกใบทุกอย่างแต่ตัวสำคัญคือตัวสีแดงที่ไปรักษาเชื้อรานั่นแหละ เนี่ย
เอากำมือให้
อ่าเนี่ยยางอย่างเงี้ยอัดได้ถึงโลห้า
เบิ่งเลย
มันหมดแล้ว
สิบ ยางขาว
หมด
เอาแกะแล้วเหรอ
พันหกร้อยเป็นพันที่น้ำยาง
เนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมกรีดจากนู่นมามันยังไหลหมดเลยเห็นไหม
โอ้ยคันเครื่องเว้นมันยังออกสำนีเลย
เออ
คันว่าจังได๋
ที่ยิ่งยิ่งเราใช้รอบแรกรอบสองรอบที่สามเนี่ยมันจะเริ่มเห็นเลยครับดินเห็นทุกอย่างหมดเลยแล้วต้นไม้มันคนละอย่างต้นยางเข้าอ่ะนี่แหละที่เมืองไทยเขาฮิตกันฮิตแบบนี้แต่ว่าของบริษัทผมเนี่ยมันมีแต่เจ้าของบริษัทประธานบริษัทลงลุยให้เห็นกับตา เป็นบริษัทเดียวและบริษัทแรกในประเทศไทยที่ทำอย่างเงี้ยครับ ลุยให้เห็นเลยผมจะบอกว่าพ่อหายางพาราที่มีปัญหาอย่างเงี้ย
ปีหนึ่งนี่บ่ได้เพิ่มปริมาณติปีต่อไป
ดวงแก้วครับบ่ได้เพิ่มครับเพราะวันเสมอตัวแล้วก็นานๆค่อยลดทีละหน่อยแต่ว่าเราไม่ต้องใช้เคมีดีที่สุด ถ้าใช้ดวงแก้วแล้วนะครับแต่ดวงแก้ว
เพราะอย่างว่าปีหน้าได้เพิ่มปริมาณขึ้นนะ
แต่ที่เมืองไทยบางที่เขาวานสองสามรอบหมดเนี่ยบ่ครับบ่บ่วานปกติ
น้ำยางได้เพิ่มแน่นอน
แต่เพิ่มน้ำยางคือคุณภาพต้นไม้คุณภาพดินได้หมด
แม่นว่าปีหน้า
เพิ่มจากหกเป็น
อันนั้นคือเคมีเคมีเนี่ยขันวานขันวานหาต้องเพิ่มสิบเป็นบอแต่ของเราไม่ต้องครับเสมอตัวไปแล้วก็ค่อยลด เออ
ถ้าบ่ลดบ่ได้
ถ้าไม่ลดแห่งดีครับดินมันก็ดีแต่คุณไม่ลดดินมันก็ดีขึ้นต้นไม้ดีขึ้นแท่นที่ยางที่อยู่ได้อ่าสี่สิบสามสิบปีมันก็เพิ่มเป็นห้าสิบหกสิบปีสมมติเมืองไทยเนี่ยสี่สิบห้าสิบปีครับถ้าสมมติว่าเอายางต้นนี้ที่อยู่ได้ยี่สิบปีใช้ดวงแก้วมันเพิ่มอีกสิบปีคุ้มครับนี่ไงตรงนี้มันเห็นชัด
เห็นเด่นงามกลางเดือน สิบสองน้ำโขงเอ่อไหลท่วมนอง
พวกผม ผมบอกให้พ่อหาหน่วยยางไปหาเนี่ย
ปิดทองพระธาตุเชียงแส
แต่เวลาเรามาลงจริงเนี่ยเดี๋ยวเวลาสักพักหนึ่งคนกรีดเขาจะพูดให้ฟังเองว่ามันเพิ่มยังไงแล้วมันนิ่มยังไง
น โค้งกั้นกลางระหว่างพรมแดน
เต็มที่เลยแต่ว่าถ้าอยากเห็นห้านาที ต้นที่ประธานกรีดกรีดตรงไหนก็ไหล
เฮา บ่เห็นหน้าแฟน
ตอนนี้นะถ้ายี่สิบนาทีขึ้นไปเนี่ยกรีดตรงไหนก็ไหล
ปิดแดนเสียแล้วละนา
หรือเราจะกรีดเนี่ยแถวเนี้ยมาถึงแล้วครับเนี่ย เนี่ยแถวเนี้ยกรีดได้เลยมาถึงแล้วยี่สิบนาที
เฮ็ด
เออ
จังใดสิได
สุดยอดมาก
้เจอน้อง
ยางอยู่
ค่ำคืนได้ยืนจ้องมอง
อยู่อุบลนะท่าน
เบิ่งโค้งไหลล่องใจหา
อยู่อุบลนั่น อ่าผมไม่ได้ถามว่าจากเอกตา
ย
ได้สิบสามแผ่นแต่ใช้ของผมหวานได้หาสิบเจ็ด
ของคงห
ก็นี่ไงผม
ูยอดชูอยู่ไส เขาให้เหตุงานอันใด
อ่าหมดอำนาจถ้ามันมีกลิ่นใช่ไหม
ฉันไหนบ่ส่งข่าวมา
หวานลงไปเนี่ยหายเลยกลิ่นน่ะเดี๋ยวให้ไปทำ เออเดี๋ยวไปทำให้ เออ
อยู่ฝั่งไทย
นี่แหละ ทีนี้หาสามเอกตาว่าน
อธิปไตยเส
ผมว่าว่านผมว่าท่านหวานร้อยลูกผมเลยลด
รี อยู่ดีกินดี อุดมไปด้วยข้าวปลา
แต่ว่าถ้าฝนไม่ตก
เจ้าอยู่เวียงจันทน์
ใช้ระยะเวลาประมาณ
อ้ายคิดฮอดหลายเวลา เห็นน้ำโขงเอื่อยมา
แล้วทุกเม็ดสีทุกอย่างไม่มีเคมีสักเม็ด
คงเหมือนน้ำตาจาบัน
แน่ ไป บอส
โอ้หากคุณอ้ายมี ฝั่งซ้ายฝั่งขวา